สวัสดีครับผม ต้องสวัสดีป่ะ <laughs> วันนี้เราก็จะไปสนามแก่งกระจานนะฮะมีนัดเฮ้ยนัดที่ไหนโอ๊ต วันนี้ก็จะมีงาน เอ่อเลโทนะครับที่สนามแก่งกระจานก็วันนี้ฝนฟ้ามืดครึ้มเดี๋ยวนี้เรายกทีมก็อาจจะไปแวะเยี่ยมเยียน น้องโดมด็อกเตอร์โดมนะฮะด็อกเตอร์หมอหมอหมอมานะฮะมานี่แล้ว มานี่ ซนน่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวคัดลื่น <laughs> เดี๋ยววันนี้แข่งรายการอะไรครับ
จำชื่อรายการไม่ได้
ไอ <laughs> เดี๋ยวอาจจะมีเฉาก๊วยลงไปวิ่งแบบเป็นสีสันแต่ว่าวันนี้ก็เตรียมยางมา โอ้โห อ้าว ยังไงอะ ปิดมาหาหมอโดมหมอโดมร้านปิดนะครับ
เอาแล้วเขาเพื่อนพี่พี่ไม่มีเบอร์เขาเหรอ
มีเหรียญป่ะเดี๋ยวโทรถามแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่ไม่รุ่นนี้ไม่ต้องใช้เหรียญ
ต้องใช้เหรียญเหรอ
ต้องเคาะสามที
เหรอ
เคาะสามที โอเค
อ๋อสอนอเหรอครับโทษครับพี่โทรผิดครับโทรผิดครับโทษครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเคาะดูดูก่อนบุกเลยดีกว่าไม่ต้องโทรละ โดม พี่โดมอยู่ปะครับ
อยู่ครับ
โอ้
อ่ะปัดโท สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
ก็
มา
วันนี้มาบุกอู่อาดีกว่าสำนัก
อย่า
สำนักอย่าเรียกว่าอู่ดีกว่า
อย่าอย่าเรียกสำนักด้วยอายเขา
เอาเหรอเรียก
อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวไงเลยมา ไม่เคยเอาออกไปเลยเอามาล้างเขาหน่อยใช่ไหม
อ๋อ อืมโอ้ อันนี้คือคันนี้อยู่อยู่กับเขานานมากนะอยู่
สิบสิบกว่าสิบเกือบยี่สิบปีแล้วสิบกว่า
สิบ ทำเองกับมือ
ใช่ใช่ใกล้ละ
อืม ใกล้อะไรขาย
แก๊ก ขายละ
ก็ วันนี้เราก็แวะมาหาโดมก็เป็นน้องที่รู้จักกันมาตั้งนานก็
ครับผม
ก็ได้ข่าวว่าตอนนี้ไป
ผมติดตามรายการอยู่
อ๋
Out of Control
อ โอ้ยผมก็ติดตามกันรถนิยม
รายรายการเรามีคนดูด้วยเหรอวะมียังมีคนดูด้วยเหรอ
มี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 
ยอดยอดวิวน้อย
ติด
ครับพี่
หน่อย
ผมผมไม่แฟนคลับอยู่นี่จำได้โอ๊ต
อ๋อ อ๋อ
อือฮึ
พามาเยี่ยมชมนะครับก่อนที่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปงาน
ครับ เออ
อะไรนะงานเรโทร
ทีแรกมาชวนจะไปใช่ป่ะ
งาน Classic car
Classic car
แข่ง
Classic car
อ่า
อาจารย์ใช่ป่ะ
ที่แก่งกระจาน
แข่งอาจารย์สนใจ
เป็นงานเหมือน track day track day
ไหมเอานี่ไปวิ่ง
อยากรู้ไอ้งานนั้นมันงานอะไรอ่ะ
อ่านต้องถามโอ๊ตดีกว่าถามโอ๊ตถามถามถาม
มันเป็นเหมือนงานที่เออมันมีมันเป็นแบ่งรุ่นตามปีครับ แล้วก็เอารถไปวิ่งเหมือนกับพวกแบบ time attack แต่คือเขาปล่อยทีละคันไป
อืม
วัดเวลาด้วยเหรอ
เงี้ยแต่ไม่แต่ว่ามันไม่ได้ซีเรียสพี่คือส่วนมากเขาไปขับเล่นไง
ใช่
ไม่กล้าไปวางเจเคยไปงานรถ
เหรอ
พวกอเมริกันเนี้ย
เขาจะ
อ่า
พวกวีแปดพวก
มีเขาจะมีแบบ regulation เขาอยู่สมมุติว่ามันข้ามพันแต่ดูปีดูซีซีเขาก็จะ
อ่า อ่า
อ๋อ
ไปวัดกันเขาก็มีพี่อ๋ออย่าไปขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้มาเนี่ยมีอะไรให้ทำหรือเปล่าตอนไปหาพวกพี่ลงพี่หลังเห็นมีให้ประดงประดิษฐ์เลยวันนี้ก็
ประดิษฐ์ไม่ทันคราวนี้ก็พามาเหมือนพามาแบบเฮ้ยอัปเดต
อ่าอ่า
อัปเดตชีวิตกันหน่อยว่า
ครับครับ
เฮ้ยไม่ได้เจอกันแบบเอ้ยเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ตอนเนี้ยรถลาก็ทำปกตินั่นแหละแต่ว่าหนึ่งคือเราไม่ได้รับงานมีสิ่งเดียวพี่ชัดที่
เออ ไม่ balance ไม่ balance
ที่มันจะหยุดผมไม่ให้ทำรถได้หนึ่งคือสุขภาพร่างกายแล้วมันมีปัญหาคือเมื่อ
อ่า ใช่
เมื่อปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ยผม บาดเจ็บหมอนรองกระดูกนิดนึงแล้วแขนขวามันเริ่มหมดแล้ว
อ๋อ
ชาพี่
วาววาวเยอะวาวเยอะวาวเยอะ
หมดแรงใช่ใช่ ใช่เหนียวเหนียวโธ่
ตอนนี้ก็ก็คือก็คือ
ดูพี่ชัดดิพี่ชัดว่าวทุกวันยังตีกลองได้เลยไม่เห็นเป็นอุปสรรคเลยพี่
ไม่ไม่
สองมืออะทำสองมืออะเรามือเดียวทีนี้พอพอร่างกายมันเป็นงี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำรถที่ที่มันเป็นฝันหรือว่าอะไรเราไปเก็บพวกนั้นให้มันหมดก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้อง
อ๋อ เข้ามาสะดุดผมไม่ได้สะดุดมาตังนะอันนี้เห็นเบื่อแล้ว
อ่ะอ่ะ
สะดุดคันนู้นเว้ยคันนู้น
อันไหน
นู่น
คันนู้น
อันไหนอันไหนเอาทีละครั้งทีละครั้งอ่ะฮะ
สะดุดคันนู้น นี่นี่นี่มาดูดู
คันนู้นเว้ยคันนู้นเว้ย
คันนี้สุดตีนเยดโด
กูกูเห็นแล้วสะดุดตาเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
อ้าวจอร์ด จอร์ดไม่ใช่จอร์ด
ไอ้ล้อล้ออยู่นี่ล้อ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 อยู่นี่
หรอ
โอ้โหเล่นซะล้าวเลย
เหี้ย
เยดโดจอโมเทคด้วย
อะไร
เอ้ยมันคนชอบสีแดงป่ะเนี่ย
เอาจริงๆไหม
เออ
พ่อชื่อแดงพ่อพ่อชื่อเดียวกับพี่ตูน
เอาแดงเฮ้ย
พ่อชื่อแดงเราก็เลย รถเราเองอะสีแดงใช่ป่ะแล้วรถพี่ชายอันนี้รถพี่ชาย
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยเอ้ยทำสีเดียวกันอันนี้ก็เป็นสองแปดศูนย์ แซด เอ็กซ์ เป็นไงบ้าง
ก็ถ้าใครสนใจจะ
ขายไม่ขายยังไม่ขาย
สนใจจะทำ
อ๋อไม่ไม่ไม่โอ้แต่จะทำไม่เอา
ไม่เอาอะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพอแล้วอันนี้
ไม่อยากทำแล้ว
คันนี้ใช้เวลานานปะ
นี่คันที่สามนี่อันนี้ประมาณสักหกเดือน
นานไหมนานไหม อันนี้ไม่ใช่ replica ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เป็นแท้ๆเลย
ตัวนี้เป็นอันนี้เป็นตัวพิเศษเป็นทาก้า
ใช่อ่านี่มาดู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 
เออ
อ่า
อ่า
ถ้าใครนึกไม่ออกว่าหลังคานี้เป็นไงก็ลองนึกถึงซูป้าซูป้าในฟาส
เออเขาเรียกเป็น T-top
Fast ที่แบบ โอคเนอร์เปิดไปปึ้งไปช่วยเพื่อนๆนะฮะ
อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวผมทำแบบเปิดแล้วกระเด็นให้ดู
เอ้ยยังยังยัง
อันนั้นเหมือนไฟฟ้าเหรอ่
อันนี้หายากโธ
เฮ้ยเฮ้ยแพงนะแพงนะ เฮ้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรอ่า
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยปึ้งขึ้นมาเลย
แล้วเลย
ปึ๊บ
เออ
นี่
เหมือนในฟาสว่าแบบผักอะที่ผักกระเด็นมาฟิว
อ่า
ถ้าเล่นรถอันนี้เบาะของอะไร
อืม
มันเหมือนสามร้อย แซด เอ็กซ์ ป่ะบอกเหมือนสามร้อย แซด เอ็กซ์
จริงๆก็ตระกูลนั้นแหละครับ
ตระกูลแซดอ๋อ
ราวๆสองร้อย แซดเอ็กซ์ อ่าของนิสสันเหมือนกันแล้วก็อยากให้มันเป็นไฟฟ้าแล้วก็ให้หมอนมันสูงแล้วก็มีการมาปรับ ไอตัวข้างหลังเราอยากทำให้มันเป็น
ข้างหลัง
roadster
อืม
สองสองที่นั่งใช่เอาออกเอาออก
ก็เลยเอาข้างหลังออก
แล้วก็เอาแอบใส่พวงมาลัยของสองสี่ศูนย์มา
เครื่องอะไรเอ่ย
โอ้ยเขาเขาวางแล้ว
อ๋อ เชี่ย
น่าจะเจนะ
เจ เจ เจ
หนึ่ง เจ จี ที อี
หนึ่ง เจ
ไอ วี วี อยู่นู้น วี
อืม
หรือว่าวีวี
วีวี ที ไอ เขาเรียกไฟฟ้ามีอยู่
อ๋อพวกช่วงล่างพวกอะไรเงี้ยหาหายากหรือว่า
ไม่ยากไม่เราก็
ไม่ยากก็สลับ
set up พี่ชาร์ตอันนี้ อันนี้เป็น disc disc สี่ล้อแล้วแล้วก็ปรับเป็น rack แล้วก็ทำ
อ๋อ
strut ปรับเกลียวเรียบร้อย
อ๋อ อืม
อันนู้นอันนู้นของเล่น อันนี้เป็นมินิของโคตรมินิอันนี้คือ Shorty
เขาตัดสั้นตรงกลาง
Shopee ที่สั่ง
ไม่ใช่ Shopee อันนั้นลาซาด้าไม่ใช่ลาซาด้า
ไม่ใช่อ๋อช็อตตี้ช็อตตี้ เขาตัดกลางเขาตัดกลาง
เดี๋ยว ก็คือเรานั่งเบาะหลังพี่ชัด
อ๋อ
เขาตัดกลาง
แล้วก็ตัดกลางเอาเบาะข้างหน้าออกแล้วก็ให้มันสั้นลงมาอีกเล่นไปหมดแล้วตั้งแต่
อ่า เล่นไปหมดแล้วตั้งแต่ท้ายรถยันฝากระโปรง
ทำ แคบแคบไปแคบไป หลังเนี่ยรถทั้งเลมูซีนยืดยาวทำเป็นอาราเล่สูงขึ้นทำเป็น
อืม
hot rod เตี้ย
อ่า ถ้าสนใจจริงๆก็ลองเข้ามาคุยกันได้นะฮะว่าจะทำไม่ทำอ่า
ครับผม ดูไหนไม่ค่อยทำ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำไม่ค่อยทำ
ไม่ค่อยทำ เลือกเลือก
ตอนเนี้ย
ครับ
อ่าได้ข่าวว่าไป collab collab
collab
collab
อย่างนี้
ไป X ไป X กันนะ
พอดีพอดีเ
X เออ
มันเริ่มยัง
อ่อนั้น
นั่นเอ็ก
ไงครับมันเริ่มยังไงครับ
นั้นเน็กอะเนื่องเนื่องด้วยเขาชอบรถเมกันอยู่แล้วแล้วแล้วเราก็ทำรถให้เน็กสองคันเป็นมัสตังทีนี้เราก็เลยชวนว่าเฮ้ยเขาจะทำออนไลน์ในคอนเทนต์ชื่อคันนี้ดี
ชอบมาตางเหมือนกัน
ซึ่งเป็นเป็นออนไลน์ยานยนต์ครั้งแรกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยน้าก็เลยชวนแบบ
ตัดบทเดี๋ยวเราไปดูนู่นดีกว่า
ผมเห็นอยู่สามคันเนี่ยที่ผมเห็นแล้วปิ๊งเลยเดินเข้ามา
ใช่ไหม เออเนี่ย
คันนี้คันนี้อันนี้เป็น custom เลย
custom เลย
อันนี้มาจาก
เรื่องของเรื่อง ตอนที่ทำในรายการอะ
อันนี้จริงๆแล้วถ้าทรงแบบนี้ครับสำหรับโฟล์กเนี่ยเขาเรียกว่าเฮปมุลเลอร์เฮปมุลเลอร์เนี่ยเป็นรถ
อ่า
วงพระจันทร์เสี้ยววงพระจันทร์
ที่เป็นเป็นเป็นมันมันน่าจะเริ่มต้นแบบปีสี่หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่งมันเป็นรถที่สมัยสงครามโลกที่ทำให้นายทหารเนาะ
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าสี่หนึ่ง ใช่เป็น prototype
ของพวก ของพวกนาซีใช้
อ่า
ระดับนายทหาร
สังเกตง่ายๆคือฝากระโปรงหน้ากับหลังมันเหมือน
กับมันไม่เหมือน
ใช่ใช่
กันพี่ชัด
กัน
ใช่
มันจะโค้งเท่ากัน
อ่า
นั่งได้สองที่นั่งเท่านั้น
อ่าถูกครับ
อืม
อืม
อ่าฮะสมัยเมื่อยี่สิบปีก่อนโอ๊ต
ครับ
ยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่มี ยุคที่เราต้องไปซื้อหนังสือเทค
อ่า
ตามรัชดามีเป็นภาษา
อ่า
ครับอ่าใช่
อังกฤษอ่าร้านร้านร้านลุงกับป้าอะไรเงี้ย
ร้านลุงกับป้าอะไรผู้หญิงนะใช่ไหมคู่นั้นเออ
แล้วเราเห็นเฮ้ย ทำไมโฟล์คมันมีทรงนี้ด้วยวะ
เหมือน
แล้ว
เฮ้ยสวยมาก
ผมเลย
แล้วทำไมมันไม่มีขายแล้วทำไมมันอยู่ไหนนู่นนี่นั่น
อ่า
ทำให้รู้เลยว่าเฮฟมุลเลอร์มันผลิตแค่พันสองร้อยกว่าคัน
ใช่ไม่มีขายด้วย
ใช่
แล้วทุก ทุกคันจะอยู่ตอนนี้อยู่ใน museum กับอยู่ใน collector แบบเบอร์ต้นๆโลกหมดเลยแล้วเรา
ใช่
แล้วก็อยู่ที่
อยากได้ อันนี้ทำเอง
อ๋อ
เราก็เลยอยากได้ก็เลยแต่สมัยนั้นน่ะ
โอเค อ่า
จริงๆต้องพูดว่าถ้าในต่างประเทศนะครับราคาซื้อขายเนี่ยแพงกว่า
อ่า
โอ้แพงมาก
แพง
ปอร์เช่
แพงมาก
มาก
สามห้าหก
แพงมากประมูล
แพงมากแพงมาก
แพงกว่า
กันไปแบบ
แพงมาก
ปอร์เช่สามห้าหก
รถแพง ถูกครับ
เพราะมันไม่มีแล้ว
มันไม่มีแล้ว
ใช่
ไม่ได้มีขายทั่วไปด้วยซ้ำ
ถูกครับก็เลยคิดว่าจะมาดัดแปลงทำแล้วพอดี
อืม ทำเอง
จังหวะคือตอนนั้นทำโปรเจกต์เอารถเต่า ตาตั้ง
ครับ
อืม
มาทำอ่างน้ำ
อ่า
อ่างจากุชิแล้วมันก็เลยเหลือพื้น
อ่
อ๋
เข้าใจไหมกระดองมันไปแล้วเราก็
า
อ
เลยเฮ้ย
ทำอะไรดี
วันนี้เออทำอะไรดีก็เลยเอา body ตาหวานมาอีกสองคัน
อืม
ยำไอ้คันนี้
แล้วก็ยำแล้วก็ตัดต่อ
ไอตัวแดชบอร์ดไอไอตัวแดชบอร์ดนี่คือเป็นอย่างนี้เลยทำเองหมดเลย
step นี้ ทำเองหมดเลย
ทำเองอันนี้เคาะเอง
อันนี้
ก็คือก็คือก็คือมามามา
dashboard เนี่ยมหาเทพสุดแล้วมาเลขสี่ช่อง
สี่ช่องมันจะเหมือนในพวกแบบจอแบ่ง
เออใช่ใช่ใช่
จอแบ่งจอแบ่ง
รุ่นแรกมันจะเหมือน
เออจะแบ่ง
จอแบ่ง
จอแบ่ง
โอ้ขนาดเรื่องต่อเต่าอะไรเงี้ย
อ่า
นี่
ลงลงล่างเนี่ยเราอะ
เห็นนะ
เอ้ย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 
ก็จะเป็นงาน custom เราอยาก chop ให้มันเล็ก
อือหือ
อยากได้กระจกก็สร้างโครงสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็เนี่ยดีไซน์เป็นแบบเราเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย กันชนอะไรเงี้ยเราก็เลยเฮ้ย
เบ้าฟงเบ้าไฟก็
ไม่ไม่ไม่
ไม่ก็
เรื่องของเรื่องคืออะไรที่มันแพงเราก็ไม่ใส่ไงพวกไฟกระดกพวกมือเปิดง้างพวก
อ่า
แต่มันเป็นเรื่องสไตล์อ่ะนี่เป็นเรื่อง
อะไรพวกเนี้ย
อ่
สไตล์
เราออกหมดเลยแล้วเราก็เนี่ยดัดแปลงให้มันเป็นแบบเรา
า
แต่ดูจากสเกลหลังคาพี่ก็ทำเป็น shop top
นี่
อ่ะถูก
แน่นแน่น
อ่า
โอ้นี่นี่ย่น
แน่นแน่น
top top shop top
ช็อปท็อป
ย่นลงมาพี่ลงมาดูข้างหลังดิเนี่ย
อ่า
เห็นไหมว่ามันเหมือนฝากระโปรงหน้า
เออ
มันเป็นจมูกแบบนี้
ใช่
โคตรสวยเลยอะรอรอชมตอนเสร็จรอชมตอนเสร็จ
อ่าเราทำตอนเสร็จก็คาดว่าเดี๋ยวถ้าหมดโควิดอ่ะงานงาน
อยากเห็นอยากเห็น
Bangkok Hot Rod อ่ะ
อ่า
อีกปีนึงเนี่ยว่าจะ
จะเสร็จไป
รีบทำให้เสร็จใช่แล้วก็ไป
เนี่ยจริงๆคันนี้คันนี้น่าจะเป็นอนาคตของชาติเลยนะเนี่ยอันเนี้ย
น่าจะอีกหนึ่งปีเสร็จใช่ไหมพี่คันนี้
หนึ่งปี
อู้แต่งานไอเนี่ยพอลงลงในสื่อ พวกใน ไอ จี ในอะไรของเราอ่ะ
อ่า
ฝรั่งฝรั่ง
ไอชาวชาวต่างชาติมันเข้ามาเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ฝรั่งชอบ
เมอะเยอะมากแบบว่าเฮ้ยมันทำยังไงมัน custom ยังไงเพราะว่ามันมีเล่นอยู่แล้วไงแต่ว่าคนไทยอ่ะ
ใช่ครับ
ก็มีคนเคยทำนะยุคก่อนนะพี่ด้วง
อืม
ใช่ใช่มีมีพี่ดวง
พี่ด้วงแต่ว่าแต่ว่าพี่ด้วงเขาก็จะทำเป็น
ช่วง
conservative แบบนั้นนะ
คือเป๊ะเขาจะทำ
อืม
อ่าอ่าอ่าใช่
พยายามเขาจะพยายามแบบ replica ให้เหมือน
อืม
แต่เราไม่ใช่แนวนั้น
อันนี้สาย custom
อ้าวแล้วพวกเบ้าพวกแบบ
เอาออกหมดเลย
ออกเลย
มือเปิดไม่มี
เพราะมันไม่จำเป็นเนี่ยเขาอุด
ทีแรกจะอุดประตูด้วย
ไม่เป็น
เขา
เหรอ
เวลาเข้าก็ปีนเข้าเอา
อุดเรียบ
อย่างนั้นเลย
เขากะทำเหมือนไอ้ห้าห้าศูนย์ไงปอร์เช่ห้าห้าศูนย์อ่ะ
อ๋อ กดปึ๊ด
อ่า Spyder Spyder
กระโดดกระโดดเข้าไงกระโดดเข้า
อ๋อกระโดดเข้า
replica มันเยอะนะโอ๊ต
เยอะเยอะเยอะ
ใช่อุ้ยบ้านเราเยอะมาก
ทุกวันนี้มันมีนู่นนี่นะ
บ้านเราก็มีเยอะนะ
แต่แต่แต่แปลก
บ้านเราเยอะ
replica ไม่มีอยู่รุ่นเดียว หรือว่ามีแต่ว่าคนก็ไม่นิยมมาทำแล้วก็มันหาดูได้น้อยก็คือ Hongqiao ถูกไหม
ใช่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 ฮอนกิ
ฮอนกลิว
อันนี้ก็ฟังแล้วขนลุกเลย
วฮอนกิว
ใช่ปะทางทางเออมันพอพอพอเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ปวดขี้ดิ เออ ไม่ชอบ
ถ้าถ้ามันเป็น Hongqiao จริงๆแท้ๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันต้องมีต้องมีสิบอะต้องมีสิบ
ชั่วโมงนี้สิบบวก
สิบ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 บวก
สิบบวกครับใช่ป่ะ
อ่ะแล้วมาดูฮอนกิว
เอ้าพูดเข้าทางเลย
แล้วมาดูฮอนกิวมาเอา
ก็
ให้โดมบอกดีกว่าว่าเออประวัติ
ประวัติอันแรกเลยนะพี่ชัดที่ที่รับทำโปรเจกต์เนี่ย
ฮอนกิว
อืม
เพราะว่า สมัยเด็กอ่ะเคยทำแล้วคันหนึ่ง แล้วมันไม่สำเร็จคือตอนนั้นอ่ะเอา body Type สามมาเลยแล้วมาแปลงเองเลยไงก็คันนี้จริงๆแล้ว ด้วยราคาของ Horn Grille อะที่มันสูงอะ
มาก
โอ๊ต
สูงมาก
เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยทำยังไง เราอยากมี horn grille
ผมเหงื่อแม่งเยอะ
โดยที่ ใช้ maintenance ทุกอย่างเป็น Volkswagen
อืม
อย่าลืมนะโอ๊ตว่าเนี่ยมันคือ Type สามอะเอากระดองออก
เข้าใจพี่
แล้วก็กระดอง horn grille ใส่เข้าไปคือเอาง่ายๆอะไรทั้ง interior ทั้ง part ทุก part พี่ชัดเป็น
เป็น horn grille ทั้งหมด
horn เป็น horn grille หนึ่งเก้าหกเจ็ด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เรื่องเกียร์
เกียร์ป่ะ
เรื่องเกียร์
อ่า
พี่ชัดเนี่ยเกียร์เนี่ยมหากาพย์พี่ชัด
พี่ทันรู้ไหมมันเป็นยังไงเกียร์
อืม
พี่ชัดอย่าลืมนะพี่ชัดเข้าเกียร์โฟกยังไง
ดันไปอย่างนี้อ่ะ
กดแล้วลากแบบกดแล้วลากแบบสอง
อ่า อ่า
อ่ะแต่พี่อย่าลืมว่าพอร์ตอ่ะ มันไม่ได้เป็นแบบนั้นกลไกอ่ะ
พอมันไปนี่
มันผลักขึ้นหน้าถูกป่ะผลักขึ้นหน้าขึ้นไปทางนี้
เออ อ่า
ทีนี้เราต้องการใช้อุปกรณ์คันเกียร์ทุกอย่างที่เป็นของ
พายขึ้นหน้า
horn grille แต่ต้องอยู่ในร่างของพื้นฐานเครื่องของโฟกเกียร์ของโฟกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปิดอุโมงค์เกียร์แล้วตัดต่อ แล้วทำให้เกียร์ของฮอนคันเกียร์ของ horn grille
อืม
กลับมาอยู่ในโฟกแล้วเข้าแบบโฟกให้ได้อันนี้อยู่ในขั้นตอนข้างล่างนี่เสร็จแล้วแล้วก็ เหลือขั้นตอนเนี่ยบูรณะเราอยากให้มันบาง นี่นี่ที่เห็นพี่ชัดตอนแรกที่มาฝากระโปรงหน้าเป็นไฟเบอร์ แต่ว่าอยากได้เป็นเหล็ก ก็เลยไปสั่งมาใหม่
อย่างที่น้องๆที่แบบไอ้สมมติเอ้ย มีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง
ครับ
เห็นว่าเฮ้ยรถ พวกเนี้ยมัน เหมาะกับการลงทุน
อืม
ถามว่าการลงทุนของคุณเนี่ย
เออใช่เขาบอกว่าอะไรแล้วสิบยี่สิบอันดับวัตถุ
สิบ ใช่
ที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้น
เขา
มากที่สุดพี่รู้ว่าอันดับหนึ่งคืออะไรนั่นคือรถคลาสสิก
ใช่
นี่คือรถคลาสสิกจริง
อันดับหนึ่งเลย
ตอนแรกที่คิดภาพไว้อุ้ยที่นี่มันต้องมีรถโปรเจกต์พอสมควรแต่ปรากฏว่าไม่ใช่มันมีเท่าที่
ๆอ่า เท่าที่
ทางทางทางที่พี่โดมไอเนี่
อยู่คนเดียวอ่ะ
อ่า
ยหนึ่งก็คือดีเพราะว่าเขาต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยกูทำคนเดียวกูจะต้องทำเสร็จเป็นคันๆคือ
ใช่
ใช่
พี่เขามีแผนเลยเว้ยว่าตอนนี้ต้องเสร็จภายในเท่าไหร่เท่าไหร่เราไม่รับรถมั่วซั่วจบเป็นคันแล้วไม่มีตามนี้ก็จะไม่รับเพิ่มสมมติเขามีสี่ห้าคันก็จะ
อืม อืม
รู้ว่าทำไมไม่ทำไอเฮมุลเลอร์
แค่นี้ตลอด
เพราะเราต้องทำรถคันอื่นให้เสร็จก่อน
ทำไมอ่ะ
นี่อ่ะ
ก่อนที่จะทำ
อืม
นี่คือเรียกว่าพ่อบอกแล้ว
รถตัวเอง ใช่
มันแบบว่าระเบียบวินัยใน
ความรับผิดชอบ
อืม
การทำอู่
เออรู้ว่าทำไมพี่เลือกอยู่ที่นี่
ป่าโดม
หนึ่งเป็นบ้านเกิดนะสอง เรารู้สึกว่าเราไม่อยากวุ่นวายในกรุงเทพ
อืม
แล้วมันทำให้ให้สุขภาพจิตสำหรับการทำงาน
อืม
เข้าใจเลย
หรือว่าอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ย
ใช่
เราอยากทำงานศิลปะเราก็เลยอยากอยู่เงียบๆโดยที่แล้วทุกวัน
ถูกแล้วพี่ถูก
อืม
นี้อินเทอร์เน็ตมันมัน complete แล้วใช่ป่ะเราก็
อยู่ที่ไหน
ใช่
สามารถใช่
มันก็สามารถ public ได้
มันมันอยู่ได้ทั้งวัน
นี่วันนี้มาเดี๋ยวมีอะไรพิเศษให้ดูไหม
อะไรนะ
เป็นรถของบุคคลที่ไม่เคยไม่มีใครเคยรู้ว่าเขาเล่นรถคลาสสิกหนึ่ง
อุ้ยยังไม่ on air ด้วย
แล้วสอง ไม่ได้ไม่เคย on air ที่ไหนสองเป็นรถที่เป็นผู้คนที่ทุกคนเรียกว่า โคตรของสามีแห่งชาติแล้วมากที่สุดในประเทศไทยแล้วไม่มีใครรู้
สามีแห่งชาติ
อันนี้คือรถอะไรอ่ะเดี๋ยวลอง
อันนี้ ถ้าถ้าโอ๊ตอยู่สายโฟกอะโอ๊ตรู้อยู่แล้วว่ามันจะมี Karmann Ghia ใช่ไหมแล้วก็มีนกฮูก
อ่า
นกฮูก
นกฮูก Type สามสี่อ่า Karmann Ghia Type หนึ่งสี่
ท้ายสามสี่
อ๋อ
อันเนี้ยคือเชฟโรเลต
คอแวร์
คอแวร์เฮ้ยพี่รู้ใช่ใช่ใช่
คอแวร์ ตอนเนี้ยที่เราเห็นนะ เป็นของอ่าอะไรนะ
เครื่องวางหลัง
วิงวิงกี้วิงกี้ของน้องอะไรนะที่เออของส้ม
พี่ส้มไหม พี่ส้มคานคอฟฟี่
อ่า
ของส้มคาคอฟฟี่ก็จะมีคอแวร์แต่ว่าเป็นฝัดๆหน่อยเป็นแบบ
อืม
สไตล์แบบสแตน
เพราะเพราะระบบขับเคลื่อนหรืออะไรมันก็เหมือนโฟกเลย
อ่า ใช่
เพราะเครื่องอยู่หลังวางหลัง
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ตกใจอยู่อยู่ตรงนี้วะ
เฮ้ย
ขุมพลังเซริก้า สาม เอส
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็ดเค
นะ <laughs> เครื่องอะตอนที่มามันเป็นถุงปุ๋ยมาเลยคือมันมันเอาไม่ขึ้นละแล้วเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยโจทย์พี่ติ๊กเนี่ยหนึ่ง
เอามาไว้
พี่พี่หมอครับพี่ติ๊กเนี่ยพี่เหนื่อยแล้ว พี่อยากขับแบบสบายๆแล้วพี่มีลูกแล้ว ก็เลยซ้ายขับไม่ถนัดซ้ายย้ายขวาเกียร์ธรรมดาพี่ไม่ไหวนะ อ่ะโจทย์ติ๊กที่สองออโต้ต้องเป็นเกียร์ออโต้
อันเนี้ย
สามต้องเป็นพวงมาลัย power ต้องต้องทุกอย่างแต่ว่าให้มันอยู่ในรูปของ Corvair
ที่เขาบอกว่าที่มาเนี่ยแม่แม่งไม่มีสักอย่างเลยนะที่มานี่พี่โดมสร้างหมด
โจทย์นี้เลย ทีแรกเราจะเอา เอ็ม อาร์ ทู ใช่ป่ะมาทั้งแพเลยขึ้น
แต่มาทูมันก็ต้องตรงนี้ไม่ได้มันก็เพราะมันกลายเป็นเครื่องวางกลาง
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราอย่าลืมว่ามันมีกลไกเปิดประทุนไงพี่ชัด
อ่า
อืม
เราก็เลยต้องคิดใหม่เอาโปรเจกต์ Toyota ดี เอ็กซ์ เค เจ็ดสิบ
อ่า
เอาทั้ง body ออกเลยเหลือแต่พื้นแล้วก็ยืดพื้นเห็นไหมครับ
อ๋อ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 
ผ่าเข้าไปแล้วเราก็ดามข้างทั้งหมดเลย เนี่ยจนจนเนี่ยร่องประตูต้องเสมอ
อืม
ไม่ว่าเราจะขึ้นแม่แรงจะไม่บิดไม่งั้นประตูปิดไม่ได้
จริงๆนอกจากระบบ mechanic อะจริงๆแล้วพี่ติ๊กเขาแบบว่า
แล้วถ้าเป็นดิฟ
conservative เรื่องพวกไอ้พวก detail ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่ก็ detail อะอยากให้
detail อยากให้ดูกลับเดิม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มันกลับไปเป็น Corvair
อืม
แต่ว่า เราได้ได้พวกฟังก์ชันอะทุกอย่างที่มันใหม่
เข้าใจ
แล้วเขาใช้งานง่ายไงใช่ป่ะเนี่ยถึงรับรถคันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะยากแล้วไม่มีใครทำ
อ่า
รถมันก็มีน้อยด้วยนะ
ทุกคนจะหนีหมดเลย
อ่า โดมทำรถอเมริกันกับรถญี่ปุ่นเนี่ยชอบ
จริงๆอะ
ชอบ
เอาง่ายพี่ชัดผมอะผมวาไรตี้
อืม
ผมเลยพี่จะสังเกตป่ะเวลานึกถึงดรกาลาดนึกถึงหมอโดม
ได้หมด
อืม
นึกถึงอะไรคนจะไม่ไม่เจาะจงว่าเฮ้ย
ว่ามันเป็นรถ
มันเป็น
เป็นรถอะไร
อะไร
รถอะไรเพราะว่าอะไรรู้ป่ะพี่ retro car ทำ
อ่า
อะไรก็ได้ที่มันเป็นรถเรารู้สึกว่าเฮ้ยแต่ละอันมันมีเสน่ห์ของมันเองอยู่แล้ว
เนี่ยครับคนชอบรถยังต้องอย่างนี้ครับไม่ไม่แบ่งแยกไม่
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่ที่เห็นมินิเยอะสุดอะไม่ได้อะไรนะอันนั้นอะมันทำง่ายสุดเพราะเราอยู่กับมันมาเยอะมาเยอะ
อืม ทำทำขายแหละ
แล้วมันเร็วมันเร็ว
ทำขายแหละทำขายแหละ
โอ้ยโอ้ยยากอย่าไปบอกเขาว่ามันอาชีพหลัก
<laughs> อ่ะ วันนี้ก็ได้สาระความรู้กันพอสมควร
ครับผม
คราวนี้ ก็ได้รู้เรื่องของชีวิตของ
ครับผม
อัปเดตชีวิตของหมอโดม
อืม เหมือนเหมือนไม่ได้ถ่ายรายการหรอกพี่เหมือนพี่น้องมา
อ่า
แวะมาเยี่ยมผ่านมาคุยกัน
เหมือนแวะมาเยี่ยม คือวันนี้ไม่ได้นัดอะไรกันเลยน้องๆรุ่นใหม่ๆ
ครับ ครับ
รุ่นใหม่ๆหรือว่าที่เพิ่งจะเริ่มมาเล่นไม่ว่าจะเป็น เจ ดี เอ็ม ในการ Classic car
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Hot Rod ไม่ว่าเอาง่ายๆทุกทุกสายทุกๆสายอ่ะคือ
ครับ ทุกทุกสายอืม ครับ
โดมมีอะไรจะฝากข้อคิดให้น้องๆ
ก่อนที่จะทำอะไรก็แล้วแต่
อืม
ศึกษาเรียนรู้กับมันแล้วก็ตัดสินใจให้ดีว่าชอบ
อืม
แล้วรักมันหรือเปล่าไม่งั้นอ่ะมันจะเกิดมันจะกลายเป็นอะไรรู้ไหมพี่มันจะกลายเป็นของเล่นบางอย่างที่เราทิ้งมันไปอ่ะ
อ่า
ใช่
นั่นแหละคือใช่ใช่
มันเป็นกระแส
ก็เป็นก็เป็นเหมือนเนี่ยอย่างที่
อยากฝากเรื่องนี้ไว้
โดมบอกว่าไอ้คัมภีร์
คัมภีร์เล่นรถเก่า
คัมภีร์เล่นรถเก่า
อ่าก็จะมีบทที่บอกไว้
อันเนี้ยคือถ้าใครติดตามเพจของโดมของอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
อินฟลูเอนเซอร์ดีกว่าที่มีประสบการณ์ตรงใช้คำว่าอย่างนี้
อ่าอ่าประสบการณ์ตรง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เออ
พรุ่งนี้ โอ๊ตจะเอาเต่าวิ่ง
จริงป่ะ
ใช่
วันนี้เราจอไข่ไปขวดเลยพี่จริง
จริงป่ะ
แม่งเปลี่ยน
เครื่องพันร้อยเครื่องเดิม
อือ
อืม
มีอย่างเดียวที่ไม่เดิมคือไฟหกโวลต์พันเป็นสิบสองอย่างเดียว
อ๋อ
นอกนั้นเดิมหมด
เดี๋ยวเจอรถกูสวน
เดี๋ยว
<laughs> ไม่บอกก่อน
เดี๋ยวเอาเฉาก๊วยสวนเหรอ
ไม่ใช่เต่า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 ไม่ไม่บอกก่อน
เหรอ
ไม่บอกเยี่ยไม่บอกก่อนอยากฝากเรื่องนึง
อืม
อย่าแย่แย่แย่
รถเก่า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 คือแบบถ้าสมมติแบบถ้าจะ
รถเก่า
น้องๆอ่ะคือบางทีแบบเฮ้ยซื้อมาจอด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 วิธีการดูแลรักษาหรือแบบอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
น้ำม
อย่างนี้
แนะนำ
งน้ำมันแม่ง
ผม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 ให้ความสำคัญกับเรื่องของ
การใช้งาน
ของการใช้งานหนึ่งสองให้ความสำคัญของเรื่องอะไรรู้ป่ะพี่ เครื่องยนต์
อ่า
กับช่วงล่างไอการแต่งสวยงามอ่ะบางคนได้รถมาเออาจจะทำสีเออาจจะทำสวยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนความปลอดภัยในชีวิตเราอ่ะเครื่องยนต์กับช่วงล่างนะ
ใช่ทำยาง
แล้ว
อืม
ก่อน
เครื่องจักรอ่ะ
เปลี่ยนยงเปลี่ยนยาง
ทุกชนิดไม่ว่าเวลาผ่านไปมันมีการสึกหรอ
มันเท่านั้น
ใช่
มันมีการเสื่อมสภาพเพราะฉะนั้น
ถูกต้องครับ
บำรุงดูแลมันให้ดีก่อนเลือกที่จะโฟกัสตรงนั้นเพื่อความ
ใช่ อืม
ใช่
ปลอดภัยของเราก่อนดีกว่า
ที่พี่โดมพูดที่ถูกต้องเลยครับเพราะว่า ได้ยินตั้งไม่ว่าจริงๆรถเก่ารถใหม่แล้วที่อู่ผมมารถใหม่เนี่ยทุกคนมาพี่
ใช่มันอันตราย
อืม
อยากใส่ part พี่อยากทำนู่นทำนี่บอกมือไปทำช่วงล่างก่อนไล่ช่วงล่าง
อ่า
ใช่ใช่ใช่เก็บรายละเอียดใช่
ก่อนเก็บรายละเอียดที่รถหนึ่งคัน ควรจะมีก่อนแล้ว
ถูกครับ
อะไรที่มันทำให้เราอันตรายในชีวิต
เดี๋ยวเราเติมได้
อ่า
ความสวยงามทีหลัง
ก็คือก็คือเอาง่ายๆคือจัด balance ให้ตัวเองก่อน
ครับ
แล้วก็ไปจัด balance ให้รถ ให้มันสมดุลทำอะไรให้มันมีสมดุล
อืม โอ้โหพี่ข้อนี้ดี
ทำอะไรให้มันสมดุลทำอะไรให้มัน
อันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ดี
ทำอะไรไม่ไอ้ จุดพลุตุ้มตุ้มตุ้มอะไรอ่ะทำอะไรมัน
ทำมาสี่ห้า อี พี เมื่อกี้แม่งมีสาระสุดแล้ว
อ่ะ
ใช่ป่ะ
ก็ฝาก อี พี นี้ไปด้วยครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านข้าว
นะครับ
ร้านข้าวแล้วก็
เดินทางกัน
แข่งอาจารย์พรุ่งนี้
อย่างอาจารย์ใช่ไหม
แต่คืนนี้ปาร์ตี้
โอ้โหงั้นเลยเฮ้ย
โอ้ เออเจอครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับ
เรียบร้อยนี่คืออิ่มใช่ไหม
ใช่ตา
อิ่มอิ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยวขับลงแก่งกระจานจะหลับไหมเนี่ย
วันนี้ก็ขอบคุณ
ครับ
หมอโดม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณโดมนะครับก็
คืนนี้จะดึกนะ
ก็ฝาก
โอ้โหเช้าเลยพี่ไม่ดึก
ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะฮะก็ฝาก
ครับผม
ผลงานของโดมตอนนี้มีอะไรบ้าง
ครับ ในแฟนเพจนะครับหมอโดมรถนิยมแล้วก็เพจรถนิยมแล้ว
อ่า
ครับ
ก็ช่องทางของดรกาลาดใน Youtube แล้วก็ที่สำคัญคือไอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้กับนาเน็กคันนี้ดี
คันนี้ดี
ทุกทุกทุกช่องทางออนไลน์ของนาเน็กห้าห้า
รายการคันนี้ติดมือ
คันนี้คันนี้เจ๋งคันนี้โดนคันนี้อะไรมีหมดเลย
อ่า คัน
คันนี้เจ็บ
มีหมดเลยคันนี้เจ็บอุ้ยชอบคำนี้คันนี้เจ็บ
คันนี้เจ็บ
ใครที่กดไลค์กดแชร์ทางช่องนันเน็กหรือทางก็ฝากฝากช่องผมไปด้วยนะครับ
เออต้องฝากด้วย นี่เอาเอา Control กับ Infinite ใช่ป่ะ
กับ Infinite ก็
ครับ
อ่า Infinite
Infinite Media ก็
Infinite Media
ก็พรุ่งนี้โอ๊ตก็จะมี แข่ง ส่วนผมก็ลงไปป่วน
ซื้อแชมเปญยังเปิดแชมเปญรอแล้ว
อืม
รอเลยตั้งแต่คืนนี้เลยพี่
โอ้ยกูซื้อถ้วยรอแล้วเดี๋ยวตอนนี้
ครับผม
<laughs>
ขับรถดีๆครับผมครับ
อ่ะ
ครับผม
ปลอดภัย
สวัสดีครับ
เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ